นิยายเสียง แนวแฟนตาซี เรื่อง มณีหิมพานต์ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 12 ตอนการบูรอยู่ที่ไหนทุกคนเป็นห่วง แก้วรัตดาร้องไห้ ครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อรู้ว่าไม่สามารถตามตัวการบูรที่หลงเข้าไปในป่าให้กลับออกมาได้ ความรักที่มีต่อลูกสาว มากล้นจนคร่ำครวญด้วยความเศร้า เธอกลัวลูกสาวได้รับอันตรายจนไร้ลมหายใจ พนารัตน์อยู่ใกล้ๆ คอยดูแลไม่ห่าง เพราะกลัวแก้วรัตดาจะเป็นลม บรรยากาศภายในบ้านจึงมีแต่ความเศร้า ได้เวลาที่เราจะกลับเข้าเมืองกันแล้ว ผมคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ มีงานที่จะต้องทำ นาดบอกแก่ทุกคนที่มีใบหน้าเศร้า แม้แต่กนกพรก็แซงร้องไห้เบาๆ ให้ทุกคนรู้ว่าเธอก็เป็นห่วงการบูรเช่นกัน แล้วลูกสาวผมล่ะ ณรงค์ถามด้วยเสียงเครือ น้ำตาจะไหลออกมาให้ได้ แต่ความเป็นชาย เขาจึงสะกดความรู้สึกนั้นเอาไว้ หน้าจึงตบบ่าเบาๆ เป็นการปลอบใจ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ผมจะให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ออกค้นหา ผมออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองครับ ขอบคุณมากครับ ผมคงให้คุณรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่าย เพียงคนเดียวไม่ได้ เพราะยายการบูรก็เป็นลูกของผม ผมก็ต้องช่วย เอาเถอะ อย่ากังวลเรื่องนั้นเลย ผมเชื่อว่าคนดีอย่างหนูการบูรจะต้องปลอดภัย เราพักที่นี่สักคืน พรุ่งนี้แล้วค่อยเดินทางกลับก็แล้วกันนะ นาดบอกแก่ทุกคนที่ยังคงนั่งเงียบ ราวกับไร้ชีวิตจิตใจ นอกจากพ่อแม่ของการบูรแล้ว ธีราก็แทบขาดใจ ต่อการหายตัวไปของหญิงสาว เขาเงียบจะมีเพียงดวงตาที่ทอดมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง ว่าจะเห็นหญิง อันเป็นที่รักกลับมา พ่อครับ ผมยังไม่กลับนะครับ ทุกคนกำลังแยกย้ายพักผ่อน ธีราจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หน้าจึงหันมามองลูกชาย คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน เกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่ที่นี่ รอคุณการบูลครับ ธีรา แล้วเรื่องงานล่ะ คุณจะไม่ทำหรือไง โยธินได้ยินดังนั้นจึงรีบถาม เพราะรู้ว่าเขามีโอกาสบุกตลาดพลอยได้อย่างเต็มที่ ช่วงนี้งานอยู่ตัวแล้ว ผมจะให้นบดูแลแทน ผมคงรับผิดชอบไม่เท่าคุณธีรา ถ้าหากว่าคุณธีราอยู่ที่นี่ ผมจะขออยู่เป็นเพื่อนครับ ใช่ พ่อคิดว่าควรให้นพคุณอยู่กับลูกที่นี่ก่อนนะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพ่อจะดูแลเอง ธีราอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกัน แล้วอย่าลืมส่งข่าวให้พ่อรู้บ้างนะ ครับพ่อ ผมเสียใจที่หาคุณการบูลไม่เจอ ธีราเศร้า จนเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่อยู่ ทุกคนเห็นใจที่เขามีความรักต่อการบูลแต่โยธินกับกนกพรกลับไม่พอใจ โดยเฉพาะกนกพรเจ็บปวดที่เขาเศร้าต่อการหายตัวไปของการบูลเท่ากับว่าหัวใจเขาไม่มีผู้หญิงคนไหน นอกจากการบูลเพียงคนเดียวเท่านั้น นกเป็นห่วงคุณการบูลมากค่ะ อยากอยู่ที่นี่ รอการกลับมาของการบูลหญิงสาวบีบน้ำตาทำท่าร้องไห้อย่างน่าเวทนา พนารัตน์ย่นจมูกด้วยความรังเกียจ เพราะรู้นิสัยของผู้หญิงคนนี้ดีว่าเป็นอย่างไร ถ้ากนกพรอยู่ที่นี่ เท่ากับว่าจะมีโอกาสยั่วธีราจนเขาตบะแตก เธอจะยอมให้ผู้ชายดีๆ ตกอยู่ในเงื้อมมือผู้หญิงชั่วไม่ได้ นก เธอก็มีงานตั้งเยอะแยะ ไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอก อีกอย่างมีแต่ผู้ชาย น่าเกลียดจัง เดี๋ยวคนเขาจะนินทาเอานะ คนพวกนั้นจิตต่ำ ชอบมองคนในทางลบ กนกพรกล่าวอย่างไม่พอใจ รัชนีหนักใจมาก กลัวว่าจะเกิดเรื่องยุ่งยากตามมา แม้ว่านางเอ็นดูกนกพร แต่ก็ไม่ต้องการให้มาเป็นลูกสะใภ้ถ้าหาผู้หญิงดีๆ อย่างการบูลไม่ได้ นางก็ไม่ต้องการผู้หญิงคนไหนๆมาร่วมสกุล หนูรัตพูดก็ถูกนะ หนูนกเป็นผู้หญิงอยู่ร่วมบ้านกับผู้ชาย โดยไม่มีผู้ใหญ่ไม่ได้ น่าเกลียดนะลูก เดี๋ยวคนเขาจะนินทาให้เสียหาย คุณป้าขานกอยากอยู่ที่นี่จริงๆนะคะ ทุกคนน่าเสีย เมื่อกนกพรยืนยันว่าจะขออยู่ที่นี่ ความจริง นกก็มีงานทำค่ะ คงอยู่ที่นี่ไม่ได้นั่นแหละ ในที่สุด หญิงสาวยอมล่าถอยที่จะไม่อยู่บ้านชายป่า เพราะกลัวพ่อแม่ของธีราจะไม่พอใจ จึงหาทางออกให้ตัวเองอย่างสวยงาม ที่นี่ไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอก เพราะอาชีพที่ทำไม่เอื้ออำนวย ความจริงผมก็อยากอยู่นะ แต่ติดเรื่องงานจริงๆ โยธินพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นห่วงการบูรซึ่งเป็นการสร้างภาพที่สวยหรู แต่นพคุณรู้สันดานที่แท้จริงของเขา จึงแย้งขึ้นอย่างอดไม่ได้ ในเมื่อมีงานทำก็ทำไปก่อนครับ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะ ครับ ผมต้องการเงิน เตรียมเอาไว้สำหรับผู้จะมาเป็นแม่ของลูก โยธินจ้องหน้านพคุณ แต่ไม่มีใครเห็น เพราะแยกย้ายกันไปพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนพากันกลับเข้าไปในเมือง บ้านชายเขาจึงมีแต่ความเงียบเหงา ธีราใช้ชีวิตอย่างสังกตาย วันๆได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้คนที่รักปลอดภัย นพคุณเป็นมิตรแท้ที่อยู่เคียงข้าง คอยดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ อาหารและความสะอาด สิ่งสำคัญที่สุดเขาคอยกันไม่ให้กนกพรเข้ามาวุ่นวาย เพราะเธอหวนกลับมาอีกครั้ง วันนี้งานเสร็จเร็ว นกก็เลยซื้อของอร่อยมาฝากค่ะ กนกพรหิ้วถุงอาหารมาวางลงบนโต๊ะตรงระเบียงบ้าน ธีรามองด้วยสายตาว่างเปล่า เพราะไม่มีกระจิตกระใจที่จะกินอะไร ขอบคุณครับคุณนก ไม่น่าเสียเวลามาที่นี่ แล้วยังซื้อของมาอีก ไม่ได้หรอกค่ะ นกเป็นห่วงคุณ อยู่ท่ามกลางป่าเขาอย่างนี้ จะกินจะอยู่ยังไง มีแต่ความลำบาก หญิงสาวเข้าไปใกล้ๆ และจับมือเขาพลิกไปมา ไม่ลำบากหรอกครับ ผมดูแลอยู่ นพคุณโผล่พรวดเข้ามายืนตรงกลาง กนกพรจำใจปล่อยมือธีรา และมองมารความสุขด้วยสายตาชิงชัง อยู่เหรอ คิดว่าเพ่นไปแล้ว เจ้านายผมอยู่ที่นี่ ผมไม่ทิ้งหรอกครับ ซื่อสัตย์อย่างนี้ก็ดีแล้ว นกจะมาพักที่นี่สัก2 คืน คุณช่วยจัดห้องให้ด้วยกันแล้วกัน หญิงสาวออกคำสั่ง ราวกับเป็นนายหญิงของบ้าน แต่นพคุณไม่ยอมลงให้ เพราะเขาไม่ใช่ลูกจ้างของเธอ คุณเลือกนอนตามสบายเลยครับ แต่ต้องทำความสะอาดปัดถูเองนะ ผมไม่มีเวลาทำตรงนั้น เราสองคนตั้งใจว่าจะเข้าไปที่หมู่บ้านนะเชิด ว้าย เข้าไปทำไม เดี๋ยวก็มืด อันตราย เราจะไปหาเบาะแส คุณการบูรครับ ธีรามีความสุขที่ได้พูดถึงหญิงคนรัก แต่กนกพรกลับแสดงความไม่พอใจ โอ๊ย จนป่านนี้ยายการบูลคงเปื่อยไปแล้วมั้ง คุณนกทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะครับ ธีราตวาดหญิงสาวด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง เขาโกรธที่เธอแช่งการบูลให้มีอันเป็นไป ซึ่งก็ทำให้หญิงสาวสะดุ้ง อุ๊ยทำไมต้องทำเสียงดังด้วยล่ะคะ คุณพูดไม่ดีเลย ไปเถอะนพคุณ ป่านนี้นะเชิดรอแล้วล่ะ ธีราไม่ชอบนิสัยผู้มาเยือน รู้ว่าไม่มีความจริงใจ แม้แต่เพื่อนที่เคยบอกว่ารักก็ยังสาปแช่ง เขาไม่ต้องการเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้อีก ไปครับ นกจะอยู่ยังไง คนเดียวเวลากลางคืนที่เต็มไปด้วยป่ากนกพรร้องไห้ น้ำตาไหลพราก พลางกอดแขนธีราจนแน่น แต่เขาดึงมือเธอออก มองด้วยสายตาว่างเปล่า นั่นมันเรื่องของคุณ ไม่เกี่ยวกับผม อ้าว แต่นกเป็นแขกของคุณนะคะ ชายหนุ่มไม่พูด เดินลงจากบ้านด้วยอาการหัวเสีย หญิงสาวแทบจะกรีดร้องด้วยความโกรธ เมื่อเขาไปแล้ว เธอจึงรู้ว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ จึงขับรถกลับทั้งที่เวลานั้นใกล้มืด รอบๆตัว มีแต่ความวังเวง เสียงสัตว์กลางคืนเริ่มร้อง เสียงนก เสียงลิง จักจั่นครางระงม กนกพรรีบสตาร์ทรถ แล้วขับออกไปด้วยความเร็ว ฉันเกลียดคุณผู้ชายไร้หัวใจ ลมอะไรนะ พัดคุณนกคนสวย ให้มาหาผมจนได้ โยธินหัวเราะชอบใจ เมื่อได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้าน เวลานั้นเกือบเที่ยงคืน และแปลกใจที่เห็นกนกพรก้าวลงมา ฉันเบื่อและเซ็งมากด้วย อ๋อ ไอ้ธีรา มันคงไม่กลับออกมาจากป่าใช่ไหมล่ะ ใช่ เมื่อเย็นฉันไปหาเขาที่ป่า แต่เขากลับตวาดฉัน แล้วพานายนพคุณขี้ข้านั่น ไปหานะเชิด เขาไม่สนใจฉันเลย โห ก็รู้อยู่แล้ว เจ้านี่มันมีแต่คุณการบูลคนเดียวเท่านั้น ไม่รู้จะอะไรอวดไม่นั่นอะไรนักหนา ป่านนี้คงเหลือแต่กระดูกแล้วมั้ง หญิงสาวเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เข้าหัวเราะแล้วโอบร่างงามให้นั่งลง ฝ่ามือใหญ่จับปลายคางเรียว แล้วจูบเบาๆ ผมเลิกสนใจคุณการบูลไปนานแล้ว แต่คุณก็น่าสนใจมากกว่า ในสมองคุณมีแต่เรื่องแบบนั้นละมั้ง อ้าว ผมผู้ชายนี่ครับ เขาพยายามที่จะรวนรามกนกพร ซึ่งเธอปัดป้องตลอดเวลา แล้วผละออกมานั่งห่างๆ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันแค้นคุณธีรามากเลยนะ ไม่มีผู้ชายคนไหนทำอย่างนี้กับฉันเลย เอาเหอะน่า อย่ากังวล เราจะวางแผนทำลายธุรกิจค้าพลอยของมันให้ย่อยยับ คุณก็จะได้แก้แค้นด้วย ใช่ ฉันจะแก้แค้นเขา ผู้ชายแบบนี้ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย ดีแต่รวย งั้นเรามาร่วมมือกัน งานนี้ไอ้ธีรากับพ่อของมันย่อยยับแน่ <laughs> ค่ะ ฉันจะทำทุกทางให้มันพินาศ เยี่ยมมากที่รัก เราวางแผนกันให้เนียนๆ ทำลายมันทุกทาง แต่ว่าคืนนี้คุณค้างกับผมนะครับ โยธินรื่นเริงเมื่อรู้ว่ามีแนวร่วมในการทำความชั่ว กนกพรรู้ดีว่าเขาจะช่วยให้เธอหายโกรธ จึงยอมให้ทำตามความพอใจเพื่อที่จะให้งานใหญ่สำเร็จ โยธินกับกนกพรจับมือกันสร้างเรื่องให้ลูกค้าของนาฏหมดความเชื่อมั่นในพลอยของเขา การค้าพลอยของนาฏจึงอยู่ในสภาวะขาดสภาพคล่อง แต่เขาก็ยังประคับประคองรอให้ลูกชายกลับมากอบกู้กิจการให้ดีดังเดิม เรื่องนี้นาฏไม่บอกให้ธีรารู้ เพราะกลัวจะไม่สบายใจ เขาคิดว่าที่ผ่านมาก็มีกำไรมากพอแล้ว แม้ว่าจะยุติธุรกิจตอนนี้ก็ไม่เดือดร้อน มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต ธีรากับนพคุณออกตามหาการบูรเกือบทุกวัน ทุกลมหายใจเข้าออกของเขา มีแต่หญิงสาว และเสียใจเมื่อรู้ว่าหาเธอไม่เจอ นพคุณจึงทำได้แค่เพียงปลอบใจ กระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มทั้งสองเจอหลวงปู่สุข ท่านมองธีราด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยเมตตา โยมคงมีแต่ความทุกข์ธีราก้มกราบหลวงปู่ด้วยอาการเศร้า ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นระริก นพคุณประคองร่างเจ้านาย เพราะรู้ว่าเขาหมดเรี่ยวแรงที่จะทรงกาย ครับ ผมมีความทุกข์ คนรักที่หายเข้าไปในป่า ป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าเธอจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ผมเสียใจที่ช่วยเธอไม่ได้ โยม ถ้าเราทำใจให้ทุกข์ มันก็ทุกข์หากว่าเราตัดความรู้สึกดังกล่าวออกไป จิตโยมก็สงบ ความทุกข์ก็ไม่เข้ามา ทำให้โยมอยู่ในสภาพร้อนรนอีกนะ หลวงปู่สุขเตือนสติให้ธีราหลุดพ้นจากความทุกข์ นพคุณก็เห็นกับท่าน จึงมองหน้าผู้เป็นเจ้านายด้วยสายตาอ้อนวอน เขารู้ว่าที่ผ่านมาธีราจมอยู่กับความทุกข์ ไม่แม้แต่จะหลับนอนหรือกินอาหารจนเขาต้องเตือน จริงอย่างที่หลวงปู่บอก คุณธีราต้องมีสติ สลัดความทุกข์ทั้งหมดออกไปนะครับ หลวงปู่ช่วยผมด้วยนะครับ ผมจะทำอย่างไรที่จะสลัดความทุกข์ความกังวล ออกไปจากความรู้สึกทุกวันนี้ผมทรมานเหลือเกิน รักมาก มันก็ทุกข์มาก ไม่รู้จักปล่อยวาง ชีวิตก็ไร้ความสุข อาตมาจะสอนให้โยมทำจิตให้สงบด้วยการนั่งสมาธิ เพื่อว่าจะช่วยให้ดีขึ้น ผมขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่มากครับ ธีราดีใจเมื่อรู้ว่าหลวงปู่สุขจะสอนวิธีการนั่งสมาธิ รวมทั้งนพคุณก็อยากจะศึกษาเรื่องนี้เช่นกัน โยมนั่งตามที่อาตมาบอกแล้วทำจิตให้สบาย อย่านึกถึงเรื่องใดๆทั้งสิ้น ปล่อยวางทุกอย่างให้จิตมันนิ่ง ครับ ผมจะทำตามทุกอย่าง ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ ธีราทำตามที่หลวงปู่สุขบอกทุกอย่าง ความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คือความสุขที่เกิดขึ้นกลางใจ ความกังวลและความทุกข์ต่อการจากไปของคนที่รักไม่มีหลงเหลืออีกแล้ว จิตดำดิ่งสู่ความสงบ ธีรานั่งนิ่ง ราวกับรูปปั้น ธีราค้นพบหนทางพ้นจากความทุกข์ และจากนี้เป็นต้นไป เขาจะนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นกุศลแก่ตนเองและเจ้ากรรมนายเวร